สวัสดีครับหมูทดลองครับ อันนี้เป็นเบื้องหลังของ Midnight นะครับผม พอดีว่าผมจะอัดเพลงใหม่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ออกเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าวันนี้อัดอาจจะไม่ work นะครับ ไม่ work ก็ถัดไปอีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันไหนที่แบบผมไม่พอใจปุ๊บเนี่ยผมก็จะตัดออกแล้วก็เดี๋ยวไปทำวันอื่นนะครับ แต่ว่าวันนี้มาถ่ายเบื้องหลังนะครับผมว่าผมอัดยังไงอยู่นะครับผมอ่าไปดูกันเลยครับ
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
อันดับแรกเลยนะครับก็คือคอมนี้ MacBook Pro นะครับ ผมก็จะเอาคอร์ดนะครับอยู่ในอินเทอร์เน็ตออกมาโชว์บนนี้เลยนะครับผม แล้วก็อันนี้คือไมค์นะครับ ไมค์เก็บเสียงเสียงร้องแล้วก็เป็นกีตาร์นะครับผม อันนี้รวมเป็นอันเดียวกันนะครับ เป็นไมค์นะครับ ไมค์ก็จะต่อเข้าไปในเครื่อง MacBook Air นะครับผม เนี่ยครับสายนี้นะครับ ต่อเครื่อง MacBook Air แล้วก็ใน MacBook Air นะครับ ก็เปิด QuickTime ไว้นะครับ แล้วก็ QuickTime เนี่ยก็จะเป็นผมก็จะตั้งไมค์ให้อัดจาก เอช หก เอช หก ก็คือตัวนี้นะครับ เข้าไป แล้วก็ผมก็จะอัดอัดจากกล้องนี้นะครับผม เห็นไหมครับ เห็นภาพไหมครับ แล้วผมจะถือกีตาร์ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวผมลองเอากีตาร์มาดูก่อนนะครับนะครับผม ก็จะเป็นมุมนี้นะครับ มุมประจำของ Midnight อยู่นะครับผม โอเค แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้จะบอกก็คือว่าเพลงที่จะเล่นเนี่ย มันจะมีคอร์ดใหม่ๆ ซึ่งไม่ค่อยถนัดเนี่ยแหละครับ เหตุผลที่ผม คือเมื่อคืนผมก็อ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่พอใจนะครับ ไม่ไม่จะมี D sharp domi diminish ใช่ไหม D sharp dim diminish ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี A major เอ้ไม่ใช่ A minor เจ็ด slash D นะครับ เบสเป็น D นะครับ แล้วก็จะมีอีกคอร์ดหนึ่งนะครับ มีอีกคอร์ดหนึ่งอ๋อมีอีกสองคอร์ดครับที่กวนๆนะครับเอ่อ C sharp minor C sharp minor เจ็ดลบห้าหรือขีดห้าเนี่ยนะครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็ที่กดยากๆก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ ดี เจ็ด sus โฟร์ ครับ ดี เจ็ด sus โฟร์ นะครับ เดี๋ยวผมลองดูละกัน เดี๋ยวลองให้ดูละกันนะครับ อันแรกก็คือ D sharp diminish dim dim นะครับ เสียงนี้ครับ นะครับ A minor เจ็ด D อันนี้ไม่ยากนะครับ แล้วก็มีอะไรนะเมื่อกี้ C sharp minor เจ็ดขีดเจ็ดไอ้ขีดห้า นี่ครับ แล้วก็ ดี เจ็ด sus โฟร์ แล้วก็กลับมาที่ ดี เจ็ด เนี่ยครับ ทำให้ผมผิดพลาดไปเยอะเลยครับผม โอเคครับ เบื้องหลังก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย